หลายเรื่องเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง รวมไปถึงประเด็นการตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวมีอาคารก่อสร้างสำนักงานสตงถล่ม
ค่ะ
ที่หน้างานตอนนี้ก็ยังค้นหานาทีต่อนาที ในขณะที่การตรวจสอบค้นหาสาเหตุและดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องวันนี้ก็มีความคืบหน้า
ใช่ค่ะ
เราไปติดตามอัปเดตสถานการณ์ที่หน้างานก่อนนะครับ
อืม
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคุณลักษิกาแพทองรออยู่ครับ
ค่ะหลังเจ้าหน้าที่สแกนพื้นที่นะคะจนพบร่างผู้สูญหายกว่าเจ็ดสิบรายค่ะล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ยังเร่งค้นหาอย่างต่อเนื่องค่ะด้านหลังของดิฉันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ จะเป็นภาพเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขมักเขม้นเร่งค้นหาผู้สูญหายกว่าหลายชีวิตค่ะที่ติดอยู่บริเวณด้านในของซากปรักหักพังของอาคารถล่มแห่งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะกำลังใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ในการยกซากแผ่นปูนขนาดใหญ่ขึ้นมาจากบริเวณตรงกลางเมื่อได้ระยะที่เหมาะสมก็จะหยุดการใช้เครื่องจักรและให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบต่อไปล่าสุดตอนนี้นะคะอีกฝากฝั่งหนึ่งของจุดเกิดเหตุ รองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็นำทีมแถลงประเด็นความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวอาคารถล่มและแผนมาตรการต่างๆนะคะซึ่งรายละเอียดก็จะนำเสนอต่อไปขณะเดียวกันนะคะวันนี้ทีมข่าวได้สอบถามกับนายสรัญญพงศ์กิติโชควัฒนาเจ้าหน้าที่กู้ภัยปอเต็กตึงนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมผู้ที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคม เล่าถึงภารกิจล่าสุดว่าตอนนี้ได้ส่งทีมกู้ภัยร่วมบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนขึ้นไปขุดเจาะนะคะในบริเวณโซน บี หลังจากรับแจ้งเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะว่าพบร่างของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายค่ะซึ่งล่าสุดสามารถนำร่างออกมาได้แล้วและทำการขุดเจาะหลังทำการขุดเจาะเคลียร์เศษซากในพื้นที่บริเวณรอบๆออกค่ะซึ่งจุดดังกล่าวนี้นะคะถือเป็นจุดที่อันตรายที่สุดและเป็นจุดที่คานขนาดใหญ่ล้มทับซึ่งจะต้องมีวิศวกรนะคะในการประเมินพื้นที่ก่อนที่ทีมกู้ภัยจะเข้าไปเคลียร์ร่างออกมาซึ่งต้องใช้เครื่องมือหนักยกแผ่นปูนขนาดใหญ่ออกเพื่อที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาค่ะ สำหรับการดำเนินการตอนนี้นะคะเท่าที่สำรวจจากสายตาพบว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณยอดของซากปรักหักพังของอาคารที่ถล่มลงมานั้นล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถที่จะเจาะลงไปที่บริเวณด้านล่างของจุดได้เนื่องจากแผ่นปูนขนาดใหญ่นะคะและความไม่มั่นคงของพื้นที่บริเวณรอบๆค่ะต้องใช้ระยะเวลาในการยกออกทีละชิ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่ทางทีมกู้ภัยจะต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการอย่างเป็นพิเศษค่ะส่วนการปฏิบัติงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างประเทศนะคะก็ถือว่าร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะมีเทคโนโลยีทันสมัยเครื่องสแกนพื้นที่เพื่อประเมินสแกนหาร่างผู้สูญผู้สูญหายนะคะอย่างชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญเราไปฟังเสียงค่ะ
ตอนนี้คือจะส่งทีมกู้ภัยนะครับร่วมบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับพี่ขึ้นไป ขุดเจาะในบริเวณโซนดีโซน บี ครับโซน บี บาโวซึ่งรับแจ้งมาเมื่อสักครู่นี้ได้พบผู้เสียชีวิต นะครับช่วงนี้ยังไม่สามารถนำออกมาได้แล้วก็อยู่ระหว่างทำการขุดเจาะและก็เคลียร์พวกเศษซาก ในในในพื้นที่นั้นออกครับช่วงนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับตอนนี้รับแจ้งมาหนึ่งศพเท่านั้นครับ ยังยังเพราะว่าเป็นจุดที่อันตรายที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่คานคานขนาดใหญ่เนี่ย ล้มทับซึ่งจะต้องมีวิศวกรในการประเมินพื้นที่ก่อนที่ทีมกู้ภัยจะเข้าพื้นที่ที่จะไปเคลียร์ร่างครับ ซึ่งตรงนั้นต้องใช้เครื่องมือหนักอย่างเช่นแผ่นปูนอย่างเงี้ยต้องใช้เครนเพื่อยกสิ่งของวัตถุนั้นออก เคลียร์เพื่อที่จะให้จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปไปไปค้นไปค้นหาร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปเก็บกู้ณตรงนั้นนะครับ
วันนี้นะคะพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินพูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมประชุมพูดคุยนะคะกับรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนายพิสุทธิ์สุขุมวิศวกรใหญ่ของสตงนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้หารือถึงแนวทางการเข้าเก็บพยานหลักฐานแล้วก็ติดตามสาเหตุของการถล่มครั้งนี้นะคะโดยสาระสำคัญค่ะที่ได้มีการหารือในประเด็นที่กองตำรวจพิสูจน์หลักฐานยังไม่สามารถเข้าเก็บพยานหลักฐานได้และทางทีมกู้ภัยได้ยกเศษซากของอาคารถล่มออกเพื่อเป็นการเปิดทางในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะแล้วก็นำเศษซากต่างๆออกไปทิ้งไว้ในที่ว่างเปล่าและไม่ได้มีการกำหนดจุดนะคะว่าวัตถุพยานอื่นๆออกไปจากบริเวณจุดใดจึงกังวลเรื่องของพยานหลักฐานค่ะที่อาจจะเกิดความเสียหายและอาจจะส่งผลทำให้การตรวจพิสูจน์สาเหตุไม่แน่ชัดค่ะ นอกจากนี้นะคะพลตำรวจโทสยามเปิดเผยภายหลังการหารือถึงแนวทางการดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องว่าการประชุมร่วมกับกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจในวันนี้นะคะต้องการเข้าไปเก็บหลักฐานภายในที่เกิดเหตุค่ะแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะยังอยู่ในระหว่างการค้นหาผู้ประสบภัยแล้วก็รื้อย้ายโครงสร้างอาคารที่พังลงมาเจ้าหน้าที่ก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยจึงขอความร่วมมือนะคะให้รอทางกทมส่งมอบพื้นที่ให้กับตำรวจก่อนค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางตำรวจบอกว่าก็จะเข้าไปทำการเจรจาอีกครั้งค่ะสาเหตุนะคะที่ต้องเชิญสตงแล้วก็กรมโยธาให้ข้อมูลในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับการขออนุญาตก่อสร้างด้วยสำหรับตัวเลขล่าสุดนะคะซึ่งก็เป็นตัวเลขนะคะอัปเดตจากทางศูนย์อำนวยการสถานการณ์ล่าสุดนะคะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะตัวเลขนะคะปรับเปลี่ยนมาอยู่ที่ยอดผู้เสียชีวิตจำนวน สิบสี่ รายเป็นชาย แปด รายและหญิง หก รายค่ะยอดผู้ได้รับบาดเจ็บ เก้า รายและยังอยู่ระหว่างติดตามอีก เจ็ดสิบสาม รายค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณรัศกานะครับนี่คือหน้างานนะครับเจ้าหน้าที่ยังทำงานแข่งกับเวลา
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดยืนยันก็คือนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้อีกหนึ่งคน
ค่ะ
นะเป็นผู้หญิง
อืม
นะทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งคน เมื่อคืนนี้เพิ่มหนึ่งวันนี้เพิ่มอีกหนึ่ง ส่วนรายงานข่าวที่ออกมาว่ามีการพบจุดที่น่าจะมีร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ข้างล่างเนี่ย ห้าคนหกคนตอนนี้ยังเอาออกมาไม่ได้ ได้แค่หนึ่งคน อันนี้คือ confirm ข้อมูล แล้วก็ภาพที่มีการแชร์กันเยอะมากวันนี้ฮะเป็นภาพจากเครื่องมือค้นหาของทางทหารสหรัฐอเมริกา ที่มาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ แล้วก็เป็นที่ฮือฮากันเพราะว่า
โอ้เป็นกระจุกเลยอยู่โซนกลางครับอยู่โซนกลางหมดเลย
นับดูแล้วเนี่ย พบจุดที่น่าจะเป็นร่างของคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารเนี่ย
รวมกันอยู่เป็นกระจุกหมดเลยนะครับเป็นโซนกลางนะครับ
นะ
เยอะมากนะ
กว่าเจ็ดสิบคนครับ
ที่สแกนลงไปนะครับเนี่ย
เออกระจุกอยู่ในจุดหนึ่ง
นะ นี่คือคลิปที่มีการเผยแพร่กันออกมา
โอ้เป็นกระจุกเลยอยู่โซนกลางนะครับ
ค่ะ
อยู่โซนกลางหมดเลย
แล้วก็มีการแชร์กันเยอะนะครับ
รวมกันอยู่เป็นกระจุกหมดเลยนะครับเป็นโซนกลาง
ทีนี้มันจริงหรือไม่จริงยังไงฮะ ภาพนี้
ที่สแกนลงไปนะครับ
ในแฟนเพจ Fire and Rescue Thailand ก็ได้มีการนำเสนอครับ แล้วก็บอกว่าเป็นการเจอร่างคน